สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านกันนะคะ อยู่ที่ BTS เอราวัณนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยเดินถึงเนาะขนาด 4 ชั้นครึ่งนะคะ เป็นหลังมุมด้วยหลังนี้นะคะ นี่อันนี้ก็พามาดูหน้าบ้านเลยเป็นแบบนี้เลยรีโนเวทแล้วประมาณนึงเนาะแล้วก็ทั้งหมด 16 ตารางวานะคะ มีทั้งหมด 4 ชั้น แล้วก็ชั้นลอยอีกชั้นหนึ่งเนาะอันนี้เราเดินเข้ามานะคะ เดินเข้ามาเราก็จะเจอห้องน้ำอยู่ใต้บันไดนะ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานแบบง่าย ๆของตึกแถวตึกแบบพวกอาคารพาณิชย์เลยที่เขาจะทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็คืออาบน้ำได้เลยนะคะ ห้องนี้แล้วก็ไปที่โซนด้านหลังนะคะเรามาโทนที่โซนด้านหลังกันนะคะอันนี้เป็นห้องแบบทำกับข้าวทำครัวเนาะก็จะอยู่โซนนี้เลยนี่ อันนี้ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่างที่บอกนะคะทำไปแล้วประมาณนึง แต่ถ้าลูกค้าอยากทำเพิ่มก็มาทำเพิ่มกันได้นะคะ อันนี้ปั๊มน้ำอยู่ใต้บันไดนะคะ นี่มองกลับไปหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นลอยกันดีกว่านะคะ นี่ ตึกก็คือคงทนแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เดินไปนี่คือไม่มีรอยร้าวตรงไหนเลยนะคะ อันนี้เป็นชั้นลอยนะ ไว้สำหรับทำอะไรก็ได้เนาะทำงานเนี้ยมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นลูกน้องทำงานอยู่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ตึกที่เนี่ยเขาจะใช้แบบพวกทำแบบธุรกิจเล็กๆในครัวเรือนนะ แบบนั้นนะเขาก็จะทำเป็นแบบนี้กันนะคะ หรือร้านอาหารอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้ขึ้นไปอันนี้พอหมดชั้นลอยเนี่ยเราจะขึ้นไปที่ชั้น2กันนะคะ นี่ชั้น2ก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ก็คือพื้นที่เนี่ยใช้ได้เต็มที่ใช้ได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับแบบใครเอามาอยู่อาศัยเนี่ยคือสามารถแบ่งเป็นห้องของแต่ละคนได้เลยนะคะ ในชั้นนี้ คือกั้นด้านหน้านิดนึงก็เป็นห้องแล้วค่ะลูกค้าค่ะนี่มีสัดมีส่วนนะคะ มองออกไปอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตึกนะคะ เป็นแบบนี้เลย คือลมโกกดีนะคะ ไม่มีทิศทางไม่บังลมเนาะอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้น3กัน อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยติดลูกกรงให้เรียบร้อยนะคะ กันแบบอันตรายได้เรียบร้อยมากๆ อันนี้พอเราขึ้นมาที่ชั้น3ชั้น3จะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ ห้องน้ำก็จะเหมือนกันแบบทุกๆตึกก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด แต่ว่าชั้นเนี้ยดีหน่อยชั้นนี้มีประตูนะคะ สามารถเปิดออกไปรับลมด้านนอกได้เลย เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำด้านบนเขาก็จะเป็นมีรูระบายอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อแบบไม่ได้อับเนาะแบบนี้เลย ปูกระเบื้องให้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เหมือนที่เขาชอบปูกันเนาะตึกแถวก็จะปูกันประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้น4กันดีกว่า อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ชั้นนี้จะมีดาดฟ้าให้ด้วยนะคะนี่ ชั้น 4 เราก็จะเปิดโล่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีประตูออกไปข้างนอกเหมือนกันนะคะ ใครสนใจเนาะติดต่ออิงมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรหรือ LINE ID ก็ได้นะคะ 0659315168 นะคะ ลูกค้าขานัดชมนัดดูได้นะคะ นัดล่วงหน้า 1 วันนะคะ หลังนี้นะ หรือไม่ก็อาจจะนัดเช้าดูเย็นได้เหมือนกันนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ